สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพบกับช่อง 9 เกษตรผสมผสานนะครับพบกับบอลหนุ่มเดอะบอล มื้อนี้เป็น วันที่ 13 ครับ มิถุนา2565นะครับเนาะอากาศยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าบ่ทันได้หว่านข้าวครับนี่ อีกจักหน่อยครับน้ำกำลังลดครับไปหว่านข้าวแล้วก็ไถปั้นนะครับเนาะ มื้อนี้ ผมจะมาอัปเดตนะครับ อัปเดต คันแถนาทองคำนะครับ ที่เคยบอกว่าครบรอบ1 ปี ผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามผมนะครับติดตามเพจนะครับมาเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ ผมได้ปลูกต้นไม้ อันใดลงไปแน่นะครับ ผ่านไป1 ปีนะครับนี่คันแถนาทองคำที่ผมเคย คลิปตอนนั้นน่าจะเป็นคลิปที่10นะครับที่ผมเฮ็ดคลิปไว้นะครับ แล้วผม ก็ปลูกต้นไม้พะยูงไหหลำยางนา พะยูงไหหลำนะครับ ก็จะมีต้นมะฮอกกานีต้นสักทองครับ นะครับผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ หญ้าขึ้นมันนี่ข้างกันแท้ผมก็ปลูกหญ้านะครับหญ้าไว้หลายอยู่ครับนี่หญ้าเดี๋ยว ผมจะตัด หญ้าออกแล้วผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงครับว่าเป็นจั่งใดครับพื้นที่นะครับ หญ้าอยู่บ้านก็มีเอื้อยเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับเพิ่นก็มาขอซื้อนะครับผมก็ขายมัดละ10 บาทครับ เพิ่นรับบ่อั้นครับซื้อตลอดครับ นะครับหญ้ากำลังงามครับใบใหญ่สูงครับนี่หญ้าเนเปียตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็หญ้าเนเปียแคระครับตัวนี้ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลครับหญ้าคือใบเตยครับ ครับ นี่ครับต้นแรกครับต้นพะยูงไหหลำนะครับผ่านไป1 ปีครับ กำลังแตกยอดงามนะครับนี่นะครับ ยอดครับกำลังแตก สวยครับ ต้นกล้วยที่ผมปลูกไว้ตอนนั้นก็ใหญ่แล้วครับ จนหักล้มครับนี่จนออกเครือครับ ออกเครือแล้วครับ นี่ครับโอ้ยเพิ่นล้มนะครับลมมันแห้งเหมือนนั้นล้มมากนะครับ จนหักโค่นเห็นไหมครับ นี่ครับต้นเดี๋ยวจะตัดอีกจักหน่อยครับให้มันแก่กว่านี้ก็ครับเดี๋ยวก็ตัดเพราะว่ามันหักแบบนี้มันก็ยังเลี้ยง เครือมันได้อยู่ครับ มันบ่ทันขาดครึ่งนะครับ นะครับ มาอัปเดตนะครับ โอ้หญ้าหลายครับหญ้าขึ้นสูงครับ ผมบ่ทันได้ตัด นี่ ข้างในจะเป็นกล้วยหอมครับที่ผมปลูกไว้ครับ ต้นกล้วยหอมทองครับ ผมว่าผมจะปลูกยาวคู่กับต้นกล้วยน้ำว้าเลยครับให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้ผมตัดหญ้าออกก่อนแล้วผมจะเอากล้วยที่ มีหน่อไว้อยู่ครับมาปลูกนะครับ ครับกล้วยหอม ครับเบิ่งหญ้าครับ นี่กล้วยลูกกล้วยกำลังเกิดใหม่ครับ นี่ต้นสักทองครับนี่สูงแล้วครับ ประมาณเมตรกว่าแล้วครับ กล้วยหอมอีกครับปลูกประมาณ2 เมตรคูณ2 เมตรครับ นี่ต้นมะฮอกกานีใหญ่นะครับมะฮอกกานีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพยุงไหหลำครับนี่ต้นพยุงนะครับเอิ้นว่าพยุงไหหลำ นี่ก็เป็น ต้นกล้วยลูกนี่กำลังขึ้น อ๋อผู้ใหญ่บ้านเปิดหอกระจายข่าวสิประกาศอย่างน้อครับเปิดเพลง โอ้นี่ครับต้นมะฮอกกานีครับมะฮอกกานี นี่เป็นต้นกล้วยหอมเขียวครับ ผมปลูกไว้ครับ เบิ่งหามันออกหากินครับเดี๋ยวเอาฝุ่นมาใส่เดี๋ยวสิขึ้นนะครับ นี่ครับ หากกำลังเลื่อยออกหากินนะครับ ครับหญ้าหลายแห้งหญ้างามแห้งครับตัดให้งัว นี่ครับต้น พยุงไหหลำครับงามแห้งครับเนี่ยแต่ใบของที่เรา ถือฝนผ่านมาปีหนึ่งครับส่วน กำลังขึ้นงามครับเดี๋ยวผมจะแต่งต้นไม้ครับ ครับ ครับ ไหหลำกล้วยครับต้นกล้วยสักกำลังขึ้นครับสัก ฝั่งนี้ก็ กล้วยต้นนี้ก็สูงใหญ่เขียวงามไหมครับต้นลำไยครับข้างๆเพิ่นก็เป็นต้นแม่เพิ่นครับต้นแม่เพิ่นก็มีนะครับ เพิ่นก็มีเครือหนึ่งครับเนี่ยประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ5หวีครับ นะครับเดี๋ยวให้แกก็ตัดครับ ข้างๆเพิ่นก็เป็น <laughs> พยุงไหหลำอีกแล้วครับกำลังใหญ่ครับโอ้มันกำลังงามครับพยุงไหหลำนะครับ นี่หญ้าหวานอิสราเอลก็งามครับเดี๋ยวผมมาตัด นะครับเขียวขจีนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับเนาะ เห็นให้บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาเขียวขจีครับมึงเนี่ย นี่ครับฝนที่แล้วคันแท่หมู่นี้มันขาดครับเห็นบ่ผมก็เลยให้รถไถมาด้านไม้นะครับ ปลูกหญ้าเสริมครับให้มันเกิด บ่ให้น้ำมันซ้อนนะครับแล้วก็มาปลูกกล้วยใส่น้ำครับ โอ้หญ้ากำลังขึ้นง่ายครับ ปลูกกล้วยหอมครับนี่กล้วยหอมทองครับข้างๆก็เป็นสัก นี่ก็เป็นต้นกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมทอง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านประกาศหยังครับ
ชาวบ้านโนนสูงที่เคารพรักทุกท่านค่ะ
มันนี่จากนี้ก็เป็นกล้วยหอมเขียวครับนี่กำลังปลูกใหม่
ค่ะเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ที่ 13 เดือนมิถุนายนพ.ศ.
โอ้ประกาศนะครับผู้ใหญ่บ้าน
2565
นี่ครับงามนี่ครับใหญ่งามครับ
ขึ้น14ค่ำเดือน7ปีขาน
อุ่นครับ
ค่ะมื้อนี้ก็มีเรื่อง
คันแทนาทองคำที่ผม อัปเดตไปตั้งแต่คลิปที่10 นะครับ
ประชาสัมพันธ์มายังพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนีสูงของเฮาทุกท่านทุกครัวเรือนเนาะค่ะ
ผ่านมา 1ป ต้นไม้ก็ใหญ่แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็น
ค่ะมื้อนี้ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเข้า
ลมเย็นให้เฮานะครับเนาะคุณนะครับ
ประชุมเนาะค่ะประชุมประจำเดือน
ยาวเหยียดแล้วครับ
ก็มีเรื่อง
โอ้ผู้ใหญ่บ้านประกาศประชุมประจำเดือน
ด่วนเนาะค่ะเพราะว่าก็จะปรึกษาหารือนำพี่น้ำน้องเนาะค่ะชาวบ้านโนนสูงของเฮา
โอ้ครับ นี่ครับคันแทนาทองคำครับต้นไม้พยุง
เพราะฉะนั้น ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเข้าร่วมประชุม
เดี๋ยวให้ผมตัดหญ้าก่อนเดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตอีกให้เบิ่งอีกที่นึงนะครับ
9 โมงเช้าเนาะค่ะของมื้อนี้ก็มีเรื่อง
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ ช่อง 9 เกษตรผสมผสาน Channel นะครับของบรรนุมเดอะคอปครับ จะมาอัปเดตคันแถนาทองคำนะครับ ที่ผมปลูกไว้ นะครับนี่ครับ จะปลูกผสมผสานครับมีไม้ป่ามีกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมแล้วก็มี หญ้าหวานอิสราเอลครับปลูก ได้ครบรอบปีหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ต้นไม้ให้เบิ่งครับว่าใหญ่สูงส่ำใดแล้วครับตอนนี้นะครับเนาะ ที่ผมเคยบอกไว้ตอนคลิป EP ที่10ที่ผ่านมานะครับที่ผมถ่ายไว้ นั่นแหละครับครบรอบปีนะครับ นี่ครับหลังจากที่ผมเกี่ยวหญ้าหวานอิสราเอล เกี่ยวขายครับเพราะว่าเพิ่นเอื้อยเพิ่นขายงัวอยู่บ้านนะครับเพิ่นซื้อผมก็เลยเกี่ยวให้เพิ่นนะครับ ก็เลยสะอาดสะอ้านครับแป้นแล้วครับบ่มีหญ้าแล้ว สิเห็นต้นไม้ครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นต้นพยุงไหหลำครับพยุงไหหลำ หรือว่าพยุง ไม้หวงลี่พยุงเวียดนามนี่แหละครับพยุงจีน กำลังครบรอบ1 ปีครับ ที่ปลูกครับกำลังต้นใหญ่ครับกำลังแตกยอดใหม่นะครับ ข้างๆกันผมก็จะปลูกกล้วยหอมทองครับเนี่ยกล้วยหอมทองกำลังใหญ่ครับ กำลังเขียวหดน้ำไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ใส่ฝุ่นขี้งัวนะครับเพื่อที่จะให้มัน แตก ขยายขึ้น นะครับเพราะหากมันก็เริ่มหากิน ข้างๆครับหากกำลังแตกหากินนะครับก็ต้องใส่ฝุ่นขี้วัวนะครับ นี่จะเป็นต้นสักทองครับสักทองนะครับ สักทองแล้วก็มาเป็น กล้วยหอมทองครับกล้วยหอมทองผมจะปลูกประมาณ2 เมตรครับ2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ ให้เป็นพี่เลี้ยง กล้วยต้นไม้ป่าสีใหญ่นะครับก็มีกล้วยให้เขากินตลอดทั้งปีนะครับ นี่ก็เป็นมะฮอกกานีครับไม้มะฮอกกานีกำลังใหญ่ครับนี่กำลังแตกยอดงาม นะครับนี่ก็เป็นพยุงไหหลำครับ จะเป็นกล้วย น้ำว้าครับพันเตี่ย <laughs> เป็นกำลังแตก ออกปีครับ ปีเป็นกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ เริ่มปีใหญ่แล้วครับ นะครับ ตัวนี้ผมเอากล้วย หอม เขียวครับกล้วยหอมเขียวมาปลูกครับ กล้วยหอมเขียวนี่กับหอมทองนี่ต่างกันคือว่า หอมทองนี่เวลาสุกเปลือกมันจะเป็นสีเหลืองครับแต่ถ้ากล้วยหอมเขียวนี่เวลาสุกเปลือกมันก็จะเป็นสีเขียว ครับ แสบคนละแบบครับ แต่กล้วยหอมเขียวนี่หน่วยลูกจะใหญ่ ใหญ่กว่ากล้วยหอมทองนะครับ เป็นต้นสักครับนี่พยุงไหหลำแล้วก็ต้นมะฮอกกานีครับมะฮอกกานีพยุงไหหลำตัวนี้กำลังใหญ่ครับแตกยอดงามอยู่ครับ นี่ก็ อีกต้นหนึ่งครับ กล้วยหอมเขียวครับ หอมเขียวพยุงไหหลำนะครับ นี่ก็กล้วยหอมทองครับ นะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับลมเย็นๆสบายๆครับ ครับ นี่ก็กล้วยน้ำว้าครับน้ำว้ากำลังงามครับ ตัวนี้ก็ ลูกต้นลูกเลยครับนี่ต้นแม่ผุนเพิ่นมี หวีให้นะครับไอ้นั่นครับเครือหนึ่งครับกล้วยน้ำว้าครับผม เพิ่นขึ้นหวีให้แล้วครับ หวี เครือหนึ่งนะครับนี่เครือหนึ่งตัวนี้มีอยู่1 2 3 4 5ประมาณ5หวีครับ วันนี้เพิ่นก็มี ลูกเพิ่นขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนี่ต้นนี้ต้นใหญ่ครับนี่ เขียวใหญ่เลยครับคุณ <laughs> กำลังงามครับ ต้นลูกเพิ่น นะครับ เพื่อให้ผลผลิตดีครับ ข้างๆกับต้นนี้ก็จะเป็นต้น นี่นะครับ ปอเทืองครับมาเกิด ข้างกันแท้ครับเพราะมันแต่ก่อนผมเคยหว่านปอเทืองในงานหน้านะครับอันนี้มันก็เมล็ดมันก็ตกลงมาใส่กันแท้มันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ ต้นปอเทืองนี่ดีอย่างหนึ่งก็คือ เป็นต้นไม้ที่ต้นพืชตระกูลถั่วครับที่ดึงดูดไนโตรเจนในอากาศนะครับเพื่อที่จะลงดิน บำรุงดินให้ดิน มีธาตุอาหารสูงนะครับปอเทืองนี่ครับ เป็นพืชตระกูลถั่วที่ดีที่สุดนะครับเวลา หลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเราก็ปลูกในกันหน้าครับ หน้าใดบ่ได้เข้าได้หน้านี่ปลูกปอเทืองปีนี้ แล้วก็ไถกบเลยครับหลังจากนั้นข้าวสีงามครับนะครับปอเทือง นี่ต้นนี้ก็เป็นกล้วยหอมครับกำลังงามครับกล้วยหอมทองครับผมปลูกแซมในกระแทหน้าครับ กล้วยหอมทองครับ ต้นสักตัวนี้กำลังใหญ่ครับต้นสัก นี่เป็นกล้วยหอมเขียวครับผมปลูกได้อาทิตย์หนึงแล้วมันบ่เกิดเนาะผมก็เลยตัดหัวครับ ให้มันแตก ออกยอดหน่อใหม่นะครับเนาะ นะครับ กล้วยหอมเขียวนี่ก็มะฮอกกานีครับมะฮอกกานี พยุงไหหลำครับนี่ก็มา ต้นกล้วยน้ำว้าครับนี่ต้นนึงกำลัง มีอยู่เครือหนึ่งครับ เพิ่น นะครับ นี่ก็ต้นมะฮอกกานีแล้วก็มาต้น พยุงไหหลำแล้วก็ต้นกล้วยอีกครับ 3-4 ต้น หลายต้นอยู่ครับเดี๋ยวผมจะเอาหน่อกล้วยไปขยายพันธุ์ใหม่ครับมันไกลกันโพดนะครับ กำลังงามครับเดี๋ยวจะตัดหน่อไปขยายพันธุ์เพราะว่าอยู่ไกลก็หลายบ่ดีครับมันแย่งอาหารกันให้มันมี แค่ ก้อนหนึ่งกับประมาณ3บ่เกิน3ครับเต็มที่ ให้ไล่ระดับครับ นะครับกล้วย น้ำว้าครับ นี่ครับ อัปเดท คันแถนาทองคำที่ผมเฮ็ดไว้ครับ มีไม้ป่าเป็นหลักครับ แล้วก็มีกล้วย กล้วยก็เป็นพืชกินตลอดทั้งปีนะครับ หญ้าก็เป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนครับ ตัดหญ้าขายซุมื้อครับ คันแทนี่เสาร์อาทิตย์ที่แล้วผมตัดหญ้าขายได้200 บาทนะครับ ตัดเสาร์อาทิตย์ เพราะมีเวลาช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ วันธรรมดาก็ไปทำงานครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ สวนน้อย ต้องพูนกับสวนผมปลูกไว้ครับ ต้นทุเรียนกำลังงามมาต้องพูนกำลังแตกยอดใหม่ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมไปอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกทีหนึ่งครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ